สวัสดีวันนี้ฉันจะมาเล่าประสบการณ์ในวันที่แย่แย่ในขณะที่ฉันกำลังจะออกไปทำงาน เริ่มเลยละกันฉันเพิ่งเดินยังไม่ถึงไหนเลยก็มีสุนัขหนึ่งตัววิ่งเข้ามาหาด้วยความตกใจฉันเลยร้องขึ้นมาจนสุดเสียง พอเดินมาถึงถนนใหญ่ขณะที่ฉันกำลังจะข้ามถนนแต่มีน้ำจากไหนก็ไม่รู้สาดมาที่ฉัน แต่ก็ยังโชคดีที่ฉันเห็นก่อนและถอยออกมาได้ทัน ฉันที่กำลังมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งต้องมาอายเมื่อโดนหนุ่มๆส่งสายตามาที่ฉัน แต่จริงๆแล้วพวกเขามองที่ผมที่มันชี้ฟู ฉันที่กำลังมัวแต่คิดอะไรเพลินๆจนลืมดูทางข้างหน้าว่ามีหลุมที่เขากำลังซ่อม จะมีอะไรที่แย่ไปกว่านี้อีกไหม พลังงานหมดไปกับเรื่องร้ายๆกลับมาเพิ่มพลังงานที่บ้านเราดีกว่า เจ้าสุนัขตัวน้อยของฉันกับรอยยิ้มน่ารักน่ารักที่คอยเติมพลังให้กับฉันตลอด วันนี้คงต้องพักผ่อนแล้วละพรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่ ราตรีสวัสดิ์บายบาย